คิดถึงครูจนกินได้นอนหลับสบาย เรียนกับครูทีไรหัวเราะจนเจ็บปอด เป็นโควิดหรือเปล่าลูกไปตรวจไปตรวจเจ็บปอดเนี่ย ฉันมันผิดที่คิดไปไกลต่อไปก็อยู่ใกล้ๆอย่าไปไกลลูกช่วงนี้เขาห้ามเดินทาง
ครูดีในทัศนคติของข้าพเจ้า นายยุทธภูมิมีพรหมดี ชื่อเล่น ครูโย ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร สังกัดสพม.เขต 33 สุรินทร์ ครูโยเป็นครูที่พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านอยู่เสมอ และมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ แม้ว่าบางครั้งครูโยจะติดธุระส่วนตัวหรืองานอื่นๆ นอกเหนือจากงานสอน ท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งงานสอนที่เป็นงานหลักเลยสักครั้งเดียว โดยท่านจะพยายามชดเชยคาบเรียนที่ขาดหายไปให้เสมอ โดยปกตินักเรียนส่วนใหญ่จะเบื่อหน่ายกับการเรียนวิชาภาษาไทยมาก แต่ในทางกลับกัน นักเรียนต่างมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าเรียนในคาบวิชาภาษาไทยทุกคน โดยครูโยจะมีเทคนิคการสอนที่น่าสนใจ และมีความทันสมัยในการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีในการสอน และจากการที่ข้าพเจ้าเคยได้มีโอกาสทำงานร่วมกับครูโย ทำให้ข้าพเจ้าเห็นว่าครูโยนั้นเป็นผู้ที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และใจ มีความจริงใจที่จะส่งเสริมให้ลูกศิษย์ได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ เมื่อข้าพเจ้าประสบความสำเร็จจากการที่มีครูโยคอยฝึกฝนและให้คำแนะนำ ท่านก็ไม่เคยเรียกรับสิ่งตอบแทนหรือสร้างผลประโยชน์จากผลงานของข้าพเจ้าเพื่อตนเองเลย นอกจากนี้ครูโยยังมีอัธยาศัยที่ดีต่อครูท่านอื่น ทำให้ครูและนักเรียนเกิดความรักใคร่เป็นอย่างมาก และครูโยยังเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาอีสานใต้ ท่านจะคอยส่งเสริมให้ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การแสดงเรือมอันเร หรือการแสดงของชาวไทยเชื้อสายเขมร งานบุญผะเหวด แซนโดนตา เป็นต้น และคอยสอดแทรกวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เผยแพร่สู่ระดับภาค ผ่านผลงานการประกวดแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียน ที่ท่านเป็นผู้ฝึกสอนด้วยตนเองอีกด้วย ถือได้ว่าครูโยเป็นครูน้ำดีอีกท่านหนึ่ง ที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพอันดีเยี่ยม ในการพัฒนานักเรียนไทยให้สามารถประสบความสำเร็จ และเป็นต้นแบบอันดีงามในการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้า
เอาล่ะวันนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวพบกันในห้องเรียนในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับจิ้มแก้มจิ้มแก้มไปแล้วพบกันลูก